ข้างหน้าไหม
พี่อาร์มจัดไป
น้องๆเขา ข้างหน้าเลย
พี่อาร์มฉายาเจ้าพ่อรับแขกนะครับ
อ่ะรับแขกพร้อม 3 4เชิญทางนี้เชิญทางนี้เชิญทางนี้อ่ะมาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้เข้ามาเข้ามาใกล้ๆเข้ามาเข้ามาใกล้ๆมาดูซิว่ามีอะไร มาแล้วอย่าเฉยๆมาแล้วอย่าเฉยๆเข้ามาเข้ามาใกล้ๆเข้ามาเข้ามาใกล้ๆนี่คือของ
อย่าเล่น
มาปรบมือ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากขอบคุณนะครับนะ
ขอบคุณพี่อาร์มนะครับที่อุตส่าห์ท่องวงบวกนะครับ
เอ็นเล่าเขาดีๆบอกว่า เล่นของมันจบแล้วยังจะเจ้าอีก โอเค เดี๋ยวต่อไปเราจะมีกิจกรรมแลกน้ำนะครับ เดี๋ยวพบกับพี่สีมานะครับขอเชิญพี่สีมา เอาบอยเหรอครับพี่บอยเหรอ
ผมแล้วช่วงต่อครับ
พี่สีมา ใช่
เดี๋ยวให้น้องๆนะครับ ยืนเป็นกลุ่มเหมือนเมื่อกี้นะครับกลุ่มหนึ่ง กลุ่มสองกลุ่มสามแล้วก็กลุ่มสี่ อ๋อไม่ยืนใช่ไหมครับ ยืนเป็นแถวยืนเป็นแถวสี่แถว ไม่ต้องอยู่เป็นกลุ่มหรอกยืนค้ากันเลยครับยืนค้ากันเลย ตรงนี้แถวตรงนี้แถวตามมาเลยครับตามมาเลย ตามมาเลย กี่แถวแล้วกี่แถวแล้ว สองนะ สามสี่
เดี๋ยวแบ่งแถวเนาะนะครับเอาแถวผู้หญิงสองแถวและแถวผู้ชายนี่สองแถวครับ
อ๋อแยกชายหญิงใช่ไหมครับ
ครับแยก
เอาผู้หญิงครับผู้หญิง
ผู้ชายขึ้นมาเลยนะครับ ใครพูดตัวเป็นผู้ชายขึ้นมาได้เลย หนึ่งแถว ตัดเป็นแถว ตัดเป็นแถว สองแถวนี่แถวอันนี้แถว แถวเท่ากัน
ตัดแถวเข้ามาเท่ากันค่ะ
โอ้ยอย่ามาเข้าตรงนี้ด้วยว่ะ ตัดมาตัดมา ตัดมาเท่า
รู้สึกว่าแถวนี้จะซ้อนกันมากครับลองยืนดีๆสิ
ขยับห่างกันหน่อย
อ๋อมันเกินนะคะตัดมาทางนี้บ้างก็ได้ครับตัด
ดูแถวผู้หญิงนะครับ12 15นะตัดเอาไปกันตัดไปคนหนึ่ง ตอนนี้เท่ากันหรือยัง14กับ13อ่ะตกลง แถวนี้นะครับทุกคน แถวนะ นับลงไว้ครับ ดังๆ
นับดังๆครับดังๆ
โอ้ไปถึง10หายไปละ
15ครับแถวนี้15
แถวนี้ครับ นับดัง